แปะ grip tape ยังไงให้เรียบเนียน พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผู้ที่อยู่ในวงการสเก็ตมากว่า 20 ปีจะมาโชว์การแปะ grip tape ให้ได้ดูกัน แถมเทคนิคเนี้ยยังสามารถใช้ได้ทั้งเซิร์ฟสเก็ต Skateboard และ Longboard เลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห Back Tip C5 ครับ ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการแปะ กระดาษทรายกันเลยดีกว่าว่าแปะยังไงนี่ดูกันมาสด
สวัสดีครับ
เผื่อ
แปะกระดาษทราย
แบบมีคนแบบซื้อไปแปะเองอะไรเงี้ยทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้
ได้นะ
ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
อ่า
แต่แค่อย่ากลัวครับว่ามันจะมีฟองอากาศเพราะ
อ่า
แผ่นแรกๆที่ผมติดก็มีครับ
อ๋อแต่คือถ้าเกิดอยากจะได้ชัวร์ก็ให้ทางนี้ติดให้ก็ได้ดีกว่าก็ชัวร์เลย
มีทั้งนั้นแหละครับ ได้ ได้ติดให้ก็ได้หรือ
ชัวร์เลยอ่า อืม
สิ่งที่ใช้เราก็มีนี่
อ่า
ง่ายๆเลยครับลูกกลิ้ง
อืม
หรือถ้าไม่มีลูกกลิ้งแบบเนี้ยก็ใช้เป็น
อืม
truck Skateboard เก่าๆก็ได้ แล้วก็ติดมาแต่ล้อ
อืม
แล้วก็มันช่วยกลิ้งรีดฟองอากาศได้ครับ
อืมอะไรก็ได้ที่มันกลิ้งได้อ่า
ใช่ คัตเตอร์
อืม
และอุปกรณ์ขูดเพื่อที่จะทำให้เจ้ากระดาษทรายเนี่ยมันมีรอย
อ่า อืม
นำให้เราตัดได้เข้าทรง
อืม
นะครับ
ทางนี้แปลว่าความยากของมันเนี่ยอยู่ที่การที่เราจะติดให้ไม่มีฟองอากาศถูกไหม
ยากที่สุดใช่เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด
อ่าอ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงให้มันไม่มีฟองอากาศนะ
มาดูกัน ส่วนในพวกสกอตเทปอะไรพวกนี้คือมันเป็น อุปกรณ์เสริมนะครับเผื่อแล้วแต่ใครจะ อยากจะเล็งให้กราฟิกถ้าสมมุติใช้ในกรณีแบบ grip tape มีกราฟิก แล้วอยากจะเล็งให้มันได้ center อะไรอย่างนี้ก็สกอตเทปหรืออะไรพวกนี้มันเป็นตัวช่วย
อ๋อ
ในการช่วย mark
อ๋อให้มันไม่ขยับ
ใช่ครับ mark ตรงจุด
อื ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเอียงไม่เอียงก็ขึ้นอยู่กับคนแปะครับแต่ถ้าเกิดผมแปะก็น่าจะเอียงครับเพราะสายตาผมเอียง
<laughs> ดูเจ้าของแผนด้วยดูเจ้าของแผนด้วย
ชิบหายแผ่นลูกค้านี่ว่า
<laughs> มาดูของ
ดูไม่ออกหรอกตอนเล่นน่ะนะเอียงนิดเอียงหน่อยต้องมีอยู่แล้ว
พูดเล่นนะครับเดี๋ยวจะพยายามจะแปะให้ตรงที่สุด
<laughs>
โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ
มันก็คือมันน่าจะตรงแหละเพราะจากที่ผมรู้นะคือว่าโจก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในวงการสเก็ตอะมา กว่า 20 ปีนะเพราะฉะนั้นนี่การนี่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กดดันเลยตรงเนี้ย
นี่แหละคำว่า
กดดันตรงอายุอยู่มานานแล้วพลาด
นี่ครับลอกก่อนครับแล้วก็นี้
แล้วก็ mark เล็งๆนะครับเทคนิคนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ทำให้
นี่อ๋อ
ทำงานง่ายๆอะไรเงี้ยครับทำให้ง่าย
รีดเอาจุดนี้เอาทีละจุดก่อนทีละจุดก่อน
ๆทีละจุดทีละจุดเล็กๆไป
แล้วก็ค่อย
อย่างแรก mark เสร็จแล้วก็เอาออกเลย นะครับมีลูกกลิ้งช่วยง่ายครับฟองอากาศมันก็จะออกแต่เดี๋ยวนี้จริงๆถ้าไม่มีลูกกลิ้งครับก็จะบอกว่า
อืม
grip tape รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ครับ เขาจะเหมือน เจาะรูเล็กๆมาให้อยู่แล้วเอาไว้รีดฟองอากาศออก
อืม
มันก็จะง่ายเดี๋ยวนี้มันติดง่ายแล้วครับตัว grip tape ตัวอะไรเงี้ยเขาออกแบบมาให้เหมือนแบบช่วยผู้เล่น
อืม
ย่นระยะเวลาในการติดตั้ง
แล้วอย่างนี้นี่คือเป็นตัวติดง่ายติดยากหรือตัวปกติ
ปกติครับทั่วไปมันก็จะแค่เราก็แค่ต้องดูตรงลายเห็นไหมครับ
อืม
ลายกราฟิกครับไอเห็นขาวๆแบบเนี้ย
อืม
พอแปะแล้วมันจะใสกราฟิกมันก็จะเปลี่ยนสีไอพวกอย่างเงี้ยมันก็จะแปะยากกว่าดำสีดำล้วนนิดนึงเพราะว่า
อ๋อ อืม อืม
มันมีเรื่องของกราฟิกใสลายใสขึ้นมามันก็จะเห็นฟองอากาศอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เทคนิคก็คือค่อยๆทำครับใจเย็นๆครับ
อืม ไปทีละจุดนี้ลอกไปเรื่อยแล้วก็อ่า
ไปทีละจุดทีละนิดทีละนิดครับ ใช้เวลากับมันหน่อยใจเย็นๆครับ
แล้วทีนี้ทำไมถึงยังเล่นสเก็ตอยู่มา20 ปีแล้วไม่ไปทำอย่างอื่น
อืมตอบ
ติดใจอะไรในสเก็ต
ติดใจอะไรในสเก็ตก็มันเท่ครับ
อ๋อ
เวลาเล่นแล้วท่ามันเท่ดี
อ๋อตอนนี้เนี้ยถ้าเป็นผมนะผมติดใจเซิร์ฟสเก็ตไม่ได้ติดใจกีฬานะติดใจสาว
เพราะว่า ติดใจสาวเซิร์ฟ
อืม
ก็มีส่วนครับ
ลงไอจีแต่ละคนโอ้โหย
ก็มีส่วนนะเพราะว่ามันก็ทำให้
เห็นแล้ว
ผู้เล่นอย่างคนเล่น รุ่นเก่าอย่างเรากระชุ่มกระชวยขึ้นมานิดนึง นะครับ นี่แค่นี้เอง
อ่า
เนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็พอเราไล่ตรงเจ้าลายมันจนหมดฟองอากาศแล้วเนี่ย เราก็แค่ไล่ต่อให้มันเต็ม
อืมเอ๊ะเทคนิคนี้ก็ใช้กับเซิร์ฟสเก็ตได้เหมือนกันแต่ว่านิยมเปลี่ยนกันไหมหรือว่ายังไงเซิร์ฟสเก็ต
ได้ครับ ก็ มีนะก็มีมาบ้างก็มีมาเปลี่ยนบ้างสำหรับคนที่แบบ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ที่มาเปลี่ยนก็คือเขาจะพูดว่า พี่หนูถือเข้าไปในลานแล้วหาของตัวเองไม่เจอเวลาวางรวมกัน
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่เพราะคนเล่นเยอะมากไง
เพราะมันจะเหมือนกันหมดใช่ มันจะเหมือนกันหมดใช่
ล่าสุดผมไปนี่ เมกะบางนาโอ้โหคนแม่งเล่นแบบ แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีที่แบบให้เป็นส่วนตัวต้องเล่นกับเขาอะต้องเล่นกับเขาต้องผลัดกันออกต้องเล่นกับเขาอะไรอย่างนี้เลยนะเออ
ไม่มีที่ให้ยืน
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดู
พอเราปึ๊บ
เรียบร้อยแล้วนี้
ไล่แปะแล้วเนี่ยมันก็จะเกินเกินอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋ออ่าอ่า
นี่เกินเกินอย่างนี้ เราก็เอาที่ขูดซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
ไขควงนะครับ
อืม
อะไรก็ได้ครับที่บ้านกระทงกระทะอะไรก็มาขูดได้เหมือนกันนะครับ
แข็งแข็ง อะไรก็ได้ที่แข็งแข็ง
ใช่ครับนี่พอขูดเสร็จมันจะเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้
อย่างของผม ของผมนี่ดอแข็งได้ดอขูดนะ
ก็ได้ถ้าไม่กลัวมันถลอก หมายถึงว่าถ้าไม่กลัวแผ่นถลอกนะ
แต่ความเนียนเรื่องฟองอากาศนี้ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับ
อ่า แต่เอาจริงถ้าพูดถึงตอนกะเนี่ยมันก็กะถ้าจะเป็นมีลายมันก็จะกะยากว่ามันยาวไงใช่ไหม
ใช่ครับ
การแปะมันก็จะ
ถ้าเป็นสีดำมันก็จะปุ๊บลงไปเอียงหน่อยนิดนึงมันก็ดูไม่ออก
อืม แต่กริปเทปใหม่เนี่ยมันยังไงก็น่าเล่นนะเห็นแล้วแบบ
ใช่ใช่
แหม
นี่พอเราขูดจนได้ร่องมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่ามันเอียงครับ
อืม
ปีเอียงจริงๆด้วย
อันนี้แปลว่าเป็นคนเอียงซ้ายหรือยังไงเนี่ย
ซ้ายซ้ายถนัดซ้าย
<laughs>
ก็ต่อไปก็เป็นการตัดเทคนิคการตัดก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็อาจจะแบบชอบตัดเป็นแผ่นใหญ่ๆทีเดียวเลยแต่อย่างของผมเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นส่วนๆนี้
อืม อืม อ๋อ
บน
ให้มันเงา
จะได้ตัดง่ายๆครับชิ้นมันจะได้ไม่ใหญ่เกินไปเวลา ตัดออก แล้วพอเราแบ่งเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มกรีดออกตามรอยที่เราขูดเมื่อกี้เลยครับ ก็เทคนิคการตัดนิดนึงบอกทริคเล็กๆ การตัด grip tape ให้ขอบมันจะเสมอพอดีหรือว่าเวลาเรากรีดแล้วมันจะกินเข้าไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตั้งใบมีดนะครับ
อืม
ยิ่งถ้าตั้งใบมีดสั้นน่ะ มันจะกิน
อืม
grip tape ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็จะเต็มขอบหน่อยแต่ถ้าเกิดตั้งใบมีดยาวปุ๊บมันเหมือนพอองศาใบมีดมันเอียงมากมันก็จะกินเข้าไปมาก
อ๋อ อืม อ๋อ
ทำให้ grip tape มันกินเข้าไปข้างในก็เลยขอบมันก็จะอาจจะเหลือเยอะนิดนึง
อ่า อืม
ก็อันนี้แล้วแต่เทคนิคคนนะครับอาจจะชอบแล้วแต่เลยครับมันไม่มีอะไรตายตัวครับ
อืมแล้วแต่ว่าชอบกินเยอะกินน้อย
ใช่ มันอยู่ที่เราตั้งใบมีด
อ่า แล้วกินแต่ถ้ากินเยอะก็มันจะ
อ้วนครับ
โอ้
เยอะจะอ้วน
อ้าวแย่งแย่งผมเล่นแล้วผมจะเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> เรารู้กันอยู่เราต้องรีบดักไว้ก่อน
<laughs>
แล้วก็สูตรผมก็คือจะตัดมุมที่มันตัดยากๆก่อน
อืม
คือตรงหัวโค้งๆมันนี้
ตรงโค้งไงตรงโค้งคือจุดที่ยาก
ปึ๊บ อันนี้ก็เหลือส่วนที่ง่ายแล้ว แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามถามว่าเอาคัตเตอร์กรีดแล้วมันจะไม่กินเนื้อไม้เหรอ
อืม
ก็อย่าไปกรีดไม้สิครับ เราก็กรีดที่
<laughs>
grip tape ครับ เรียบร้อยครับเราตัดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บงาน
อืม
นะครับเราจะใช้เป็นตะไบก็ได้นี่
อืม
ใช้เป็นตะไบอย่างนี้หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีตะไบก็เอาเศษ
อืม
grip tape เดิม
อืม
นี้นะครับเศษ grip tape เดิมที่เราตัดมาเมื่อกี้ก็เอามาขัดตามขอบ
อืม อืม
นี่เราก็แต่งขอบก่อนอาจจะมีเหลี่ยมมีมุมไหนที่มันยังกินไม่พออะไรเงี้ย
อืม
กรีดออกเห็นไหมครับเรากรีดที่ grip tape อะยังไงมันก็ไม่กัดเข้าไปในเนื้อไม้อยู่แล้วครับ
อืม
เล็งดีๆ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็เอาเศษ grip tape หรือตะไบ ขัดเข้าไปที่ขอบขัดให้บริเวณตรงกระดาษทราย เพื่อให้ขอบมันเนียนๆแล้วก็คือมันจะช่วยให้ตรงขอบของกระดาษทรายที่ติดอยู่บนแผ่นเนี่ยครับ เนื้อมันจะแนบไปกับแผ่นได้มากขึ้น
อืม
ก็เล่นไปมันก็จะไม่ค่อยมีปิ้นมีหลุด
อืม อ่า
แต่มันขึ้นอยู่กับแผ่นด้วยสมมุติว่าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนเงี้ยเอาแผ่นเก่ามาเปลี่ยนเงี้ยครับ ด้วยความที่เนื้อไม้มันอาจจะนิ่ม
อืม
ยวบแล้วย้วยแล้วอะไรเงี้ยการยึดติดของกาวมันก็อาจจะไม่ดีกว่าแผ่นไม่ดีเท่าแผ่นใหม่
อืม อืม
ก็เทคนิคบางอย่างทริคบางอย่างที่เราใช้มันอาจจะใช้งานไม่ได้คืออย่างเช่นเนี่ยเราเปลี่ยนเสร็จเราเอากระดาษทรายฝนขอบ
อืม อืม
ในแผ่นเก่าก็อาจจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็เป็นเรื่องของหน้าสัมผัส
อืม
กาวเดิมอาจจะยังเหลืออยู่เยอะ หรือหน้าสัมผัสไม่สะอาดมากพอมันก็จะไม่ค่อยแน่นก็คือแนะนำถามว่า
อืม อืมอืม
grip tape เนี่ยเปลี่ยนได้ตลอดไหมเปลี่ยนได้ตลอดครับแต่ถ้าไม้มันเริ่มเก่าแล้วอะเปลี่ยนทั้งแผ่นไปเลย
อืม อืม
จะดีกว่าครับ
เนียนเลยนะพอเก็บงานปุ๊บเนียนเลยนะ
เนียนเนียน เรียบร้อยครับ
อืมอันนี้คือใช้กระดาษทราย
ใช้กระดาษทรายขัดขอบ แล้วก็นี่ครับ แปรงขัดผ้าขโมยคุณพ่อคุณแม่มาใช้ได้ครับขโมยเมียมาใช้ก็ได้ครับ เรียบร้อย
แล้วรูน็อตอะรูน็อต
รูน็อตรูน็อตก็แล้วแต่จะใช้อะไรเจาะก็ได้มีอะไรใช้นั่นแหละอย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีเข็มน้อยแต่ว่าเข็มมันอันเล็กเอาเข็มเจาะได้เลย
อย่างกระดาษทรายกับแผ่นนี้นี้ประมาณเท่าไหร่
กระดาษทรายกับแผ่นนี้ไม่ถึงขนาดใช่ไหมครับหรือราคา
ราคาครับราคา
ถ้าเป็น grip tape แบบยี่ห้อเนี่ยครับ Holiday
อื ม
Grip Tape เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า Clear Print
อืม
ก็คือกราฟิกมันจะเป็นใส
อืม
อันนี้อยู่550ครับ
อ๋อ
แผ่นอันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ 1,300 ครับ
อ๋อ
เป็นเนี่ย Cruiser Board ของ Produce นะครับซีรีส์ของเจนชัยก็สวยๆเลย
อืม อืม
เจนชัยเขาก็เป็นตากล้องในวงการนี่แหละ
อืม
ถ่ายมาเยอะแยะแล้วโปรในประเทศไทยหลายๆคนครับถูกเจนชัยยิงด้วยกล้องมาทุกคนแล้วครับ
อืม อืม <laughs> ก็กราฟิกก็แบบเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆนะนี่ก็เจาะเข้ามา ใช้ได้เจาะนะฮะ
เข็มครับเข็มใช้เข็มพอเจาะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คว้านรูให้มันพอดีกันน็อต
เข็ม เข็มอะไรตะปูอะไรก็ได้แหลมๆนะ
ตะปูอะไรก็ได้ครับที่มันเข้าไปในรูนี้ได้ครับ
อืม อ่า
อย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็เราเจาะไปแล้วเราก็แค่คว้านรูมันเฉยๆเรียบร้อยอันนี้คือพร้อมเล่นแล้ว
เรียบร้อย โอเค
ติด truck เล่นได้เลยอันนี้ก็จะเป็น cruiser นะครับพี่เจ้าของก็ประมาณว่าจะเอาไปถ่ายเล่น
อืม
ชิวๆใส่ truck เล็กๆล้อใหญ่ๆ
อืม
เน้นซิ่งๆวิ่งๆในทางขรุขระ
อืม
ครับผม
และทั้งหมดนั้นนะฮะก็คือเทคนิคการแปะกระดาษทรายของคนที่อยู่ในวงการสเก็ตมากว่า 20 ปีเลยทีเดียวนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปโดนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะฮะก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วได้นะฮะก็คือคลิปสอนไถสอนเลี้ยว และสอนปั๊มเซิร์ฟสเก็ตได้นะฮะซึ่งก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆในนี้เลยนะครับและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่ามิตรภาพไม่ห่างหาย ถ้ามิตรสหายไม่ติด ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าติดอะไร เอาเป็นว่าแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันครับผม